สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนครับมื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มเจมส์ในช่องสแต็กแดกเสือ Channel ครับพี่น้องมา แจ่วขมๆครับพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด ตำส้มตำรวมมิตรครับใส่หอยแครงใส่ปลาหมึก นะครับผม
ออกช่วงนี้เด้อ
แล้วก็ใส่ หมูยอครับพี่น้อง อันนี้ เลือกลวก เนื้อวัวโคนะครับโคนม แล้วอันนี้เป็นปลาหมึกครับผมไว้กินน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บนำกันครับบ่หลายอย่าห่างครับพี่น้องมา เดี๋ยวมื้อนี้หนุ่มเจมส์สแต็กแดกเสือบสิพาพี่น้องเสือบแบบแซ่บๆไปเรื่อยๆธรรมดาธรรมดาครับ กินบรรยากาศหน้าร้านครับพี่น้องหน้าร้าน ร้านพุทธสงฆ์นาคราชครับ นะครับ ธรรมดาเด้อมื้อนี้เนาะ อืม อืม แจ่วขมแฮงพี่น้อง อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อืม โคเล่โคเล่ อืม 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 อันดับแรกครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มเจมส์นะครับ ช่องสแต็กแดกเสือ Channel ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ กินบรรยากาศ6 โมงทุ่มหนึ่งครับ แซ่บครับพี่น้องเนาะ เป็นไง จ้าครับพี่น้องจ้า <coughs> วันนี้น้องเจมส์ขอฝากขอบคุณพี่น้องนะป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับพี่น้องเนาะ ช่องสแต็กแดกเสือครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างขึ้นให้กดติดตามขอแค่หนึ่งนิ้วชี้นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้เรานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แค่นี้ พอเฮาก็พอใจแล้วครับพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อผู้ใด ติดตามผู้ใดกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้น้องเจมส์บอกหลายอย่าห่างครับพี่น้องเนาะ กินต่อลุยต่อเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เนื้อนุ่มโคครับพี่น้อง มาทานครับพี่น้องมาทาน หอยแครง ลุงเจมส์ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ได้ติดตามรับชมคลิปนะครับผม ขอ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่มีคนเข้ามาติดตามในเล็กน้อยนะครับผม เผ็ดใจดีพี่น้อง แซ่บเลยครับพี่น้อง เผ็ดแห้ง ฝากพี่น้องโซเชียลทุกมุมโลกนะครับผม ทุกๆคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผม วันนี้ลุงเจมส์สองสแต็กแดกเสือ Channel ครับพาพี่น้อง นั่งกิน ตำส้มนะครับ ในบรรยากาศ6 โมงทุ่มหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องกิน แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องว่าไรยะห่างมื้อนี้ ช่องสแต็กแดกเสือ Channel ครับ บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง อยากฝากพี่น้องตอนนะครับในการกินบรรยากาศ6 โมงทุ่มหนึ่งครับพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับ ผู้ใดที่บ่ทันติดตามคลิปนะครับก็ขอให้กดติดตามกด Subscribe ให้ลุงเจมส์นำนะครับพี่น้อง ช่องสแต็กแดกเสือ Channel ครับพี่น้องเนาะ วันนี้ลุงเจมส์บ่หลายอย่างครับบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ จะพาพี่น้องมาเปิดบรรยากาศการกินครับหน้าร้านเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมติดตามนะครับผมช่องสแต็กแดกเสือ Channel ครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขทุกคนครับมื้อนี้ลุงเจมส์สแต็กแดกเสือ Channel ครับ บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ สวัสดีครับ